กราบอาจารย์หมอค่ะ และเจริญธรรมพี่ๆทุกท่านค่ะ ชื่อนางธนภรณ์ สวนมะไฟนะคะ ชื่อเล่นชื่อมาศ อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ อาชีพค้าขายที่เมืองไทยค่ะ การศึกษาจบ มหก ค่ะ ความเจ็บป่วย โรคหนักๆไม่มีค่ะ ก็มีแค่ออดๆแอดๆเกี่ยวกับตา เกี่ยวกับกระเพาะ เกี่ยวกับลำไส้เฉยๆค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ต้องการอยู่สังกัดต่างประเทศค่ะ จะรักษาศีลห้าโดยการลดละเลิกไปทีละอย่างค่ะ ตอนนี้ก็ลดการกินค่ะ ลดการกินเนื้อสัตว์ลง จะรับฟังและทำตามหมู่มิตรดี ทำตาม จะทำตามมติหมู่ที่ดีค่ะ จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ ตามวิบากค่ะ ฟรีบ้าง รับตังค์บ้างค่ะ เพราะหนูยังมีวิบากอยู่ จะเป็น เออ อยากเรียนรู้การทำกสิกรรมไร้สารพิษ อยากศึกษาเพื่อเพิ่มปัญญาและสร้างความผาสุกในการดำเนินชีวิตค่ะ ติดตามแพทย์วิถีธรรมมากี่ปี อันนี้หนูก็ไม่ได้ติดตามจากที่ไหนค่ะ ก็คือหนูได้บำเพ็ญกับพี่ล่าที่นี่ค่ะ ก็เลยได้รู้และก็ได้ศึกษากับพี่ล่า ซึ่งหนูเรียก หนูเรียกพี่ล่าว่าแม่หมอ <chuckles> แกจะให้คำปรึกษาหนูทุกอย่าง เวลาเจ็บป่วยก็ เออ อย่า อย่าทานยามากนะ เดี๋ยวเป็น เป็นนู่นเป็นนี่ เดี๋ยวไตพัง หนูก็ เออ ลองดูค่ะ ที่แรกไม่กล้านะคะ ลอง การได้ลองนี่ก็คือว่ามันดีจริงๆ เบาสบายจริงๆ ปกติหนูทานยาแก้ไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหนักแล้วก็ง่วงตลอด ไม่เหมือนทำตามที่แม่หมอแกบอกก็เออ โอเคเบาทำงานได้ปกติ
กับพี่ลามานานเท่าไหร่
รู้จักพี่ล่ามาประมาณสามปีแล้วค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้ถามซอกแซกถึงวิถีการใช้ชีวิตของแม่หมอแกก็เกรงใจอะค่ะ หลังๆมาก็เลยไปคุกคีด้วยบ่อยๆก่อนที่จะมีโควิดอะค่ะ ก็ไปทำช่วยทำบาลายเคาน์เจอร์ ช่วยทำนู่นทำนี่ ก็คืออาศัยเรียนรู้ให้แม่หมอแกสอนมาเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่ายังไม่เคยเข้าค่ายใช่ไหม
หนูเข้าค่าย เข้าค่ายอะไรนะเมื่อกี้
ตอนไปจัดที่ออสเตรเลียเคยเข้า
เคยเข้ากับแม่หมอครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วค่ายสุขภาพพระไตรปิฎกนี้ได้เข้าไหมคะสิบวันที่ผ่านมา
เข้า ได้เข้า สิบ สิบ วันที่ผ่านมาได้เข้าค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะ
ได้ได้ประโยชน์อะไรคะจากค่ายนี้ค่ะ ได้สูงสุดเลยค่ะ จากการติดตามเข้าค่ายสิบวัน
หนู ได้ประโยชน์จากการเรียนรู้กับแพทย์วิถีธรรม คือการนำมาใช้ชีวิตประจำวันแล้วทำให้เห็นผลจริงค่ะ เบาสบายจริง คือมีเพื่อนร่วมงานเยอะ ใจร้อนด้วย พอได้ฟังอาจารย์พูดว่า เออ อย่างงั้นอย่างงี้นะ ถ้ามัน มัน มันมีผลจากการกระทำของเรา เราก็คงเคยทำเขาไว้ก่อน มาก่อน ทำ ทำเขาไว้มาก่อน แล้วมันก็เลยย้อนกลับมา ก็ เออ ก็สบายใจขึ้น ฟ ค่ะ ฟังอย่างงี้แล้ว ประสบการณ์ที่ใช้เกี่ยวกับ ยา เก้า เม็ดของหนู ก็คือเกี่ยวกับตานะคะ ตาหนูเป็นต้อแสง ต้อลม แล้วก็แฟนก็เป็นตาพร่ามัว แม่หมอก็แนะนำว่า เออ ลองใช้ฉี่หยอดสิ ใช้ฉี่หยอดแล้วก็ล้าง เออ ก็ทำตามประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็หาย ก็ไปบุ๊กหมอ บุ๊กอะไรไว้หมดแล้วนะคะ จะไปหาหมอแล้ว ก็ใช้ฉี่อาทิตย์หนึ่งก็หาย เออ เอา มันก็เป็นจริงนี่ เราจะไปเสียตังค์ทำไม เออ ก็หนูก็ลอง หนู หนูก็ทำตามที่แม่หมอแนะนำ ขูดกัวซา ทานฉี่ ตอนนี้หนูทานฉี่ได้แล้ว ตอนไหนไม่รู้ <chuckles> หนูทานได้ตอนไหนไม่รู้ หนูก็ขูดกัวซาออกกำลังกาย ก็ปรับสมดุลร้อนเย็น ตอนนี้ก็กำลังรอหัดเรียนตอกเส้นกับแม่หมออยู่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
หนู
ว่า
หนูก็ได้ลอง
อันนี้
ใช้ สี่คูณร้อย ห้าคูณร้อย อะไรก็ทำ ทำตามแม่หมอลองทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ดีท็อก ดีท็อกนี่คือดีมาก ๆ หนูไม่เคยรู้มาก่อน แล้วทำให้หนูน้ำหนักลงด้วย ปก ปกติหนูน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด ตอนนี้คือเหลือ เจ็ดสิบสาม ค่ะ <chuckles>
ห้าโลนะคะทำตามแม่หมอล่าวันนี้แม่หมอมาด้วยนะคะ เออ
มาด้วย เหรอ <chuckles>
รุ่นพี่นะคะพี่ล่ากับพี่ออนอยู่ในซูมด้วยนะคะ จะขอเชิญรุ่นพี่ทั้งสองได้เอ่อต้อนรับน้องใหม่ไหมคะจะสอบถามอะไรบ้างคะ
ก็ยินดียินดีมากเลยค่ะที่ได้รู้จักพี่น้องของเรา
คุณค่ะ
ได้รู้จักพี่น้องทางออสเตรเลียนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม่หมอคุยเดี๋ยวเปิดไมค์ให้แล้วนะคะล่าลองกดสิ
แม่หมอว่างหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles>
ค่ะได้พูดได้เลย
กราบคารวะท่านอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านและพี่น้องชาวค่ายค่ะ มีตำแหน่งนะคะ เป็นแม่หมอ แถวนี้เขาเรียกหนูเป็นแม่หมอหมดเลยค่ะอายุ้ย
ค่ะเขายกให้ค่ะ
เขายกให้เป็นแม่หมอ
แต่เราเป็นแม่หมอเป็นแม่หมอแพทย์วิธีต้องบอกว่าเป็นแม่หมอแพทย์วิถีธรรมนะคะ
แล้วหนูก็มีลูกหมอ
ต้องยินดีรับ
คือ สิ่งที่เราทำมาค่ะอายุอย่างที่เราเริ่มต้นที่เรานับหนึ่งที่เราเหมือนเราใช้บททบทวนทำทุกอย่างอะค่ะพอพี่น้องมาเห็นมาทำตามพอเวลาเขาเจ็บป่วยมาเราก็แนะนำว่าเนี่ยเพราะว่าเราทำจริงเราก็บอกว่าลองใช้แบบนี้ไหมลองไหมซึ่งเราไม่ได้หวังผลว่าเขาจะทำอะค่ะ
ค่ะ
พอเขาเอาไปลองใช้มาเขาเห็นผลจริงๆก็มีการบอกต่ออย่างน้องมาดนะคะพอหนูบอกเข้าค่ายครั้งแรกค่ายรุ่นแรกน้องก็บอกว่าหนูมึนเขาว่าไม่รู้อะไรร้อนอะไรเย็นใช่ไหมคะ หนูก็เลยบอกว่าเข้าต่อไปเข้าค่ายสองค่ายสามเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีอ่ะบางประโยคที่อาจารย์พูดประโยคเดียวอะค่ะ พี่ยังฟังเป็นสิบครั้งยังไม่ไม่เข้าใจเลยเนาะบางทีมาเข้าใจครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะมันต้องฟังซ้ำฟังซ้อนเพราะว่าบางทีสภาวะเราไม่ได้บางทีวิบากเรามีเราไม่รู้เรื่องเลยค่ะ พอมาค่ายนี้ค่ายพระไตรปิฎกหนูก็บอกน้องว่าติดตามทุกวันเลยนะคือน้องทำงานก็ใส่หูฟังไปแล้วมันเยอะเพราะค่ายนี้เป็นค่ายที่เข้มข้นมากซึ่งขนาดเราเป็นจิตอาสาเรายังยอมรับเลยว่าค่ายเนี้ยค่ะเนาะ ละเอียดยิบเลยค่ะพี่น้องสอนและอาจารย์สอนทุกอย่าง น้องก็ได้มาเยอะนะคะอายุต้องกราบอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ขอเสียงเลยค่ะ
สาธุด้วยค่ะ ถือว่าก็ยินดีนะคะ ก็ได้ ตัวอย่างที่ที่ทำความดีแต่ให้เราเห็นเนาะ ครับก่อนก็ปฏิบัติตามได้นะคะก็รู้สึกอนุโมทนา สองด้วยนะ ค่ะท่านใดมีถามเสริมคะพี่อ่อนจะถามเสริมไหมคะ ออนวิภา
ค่ะ ขอถามเพิ่มเติม ค่ะ ยินดีรับฟังมติหมู่ได้ไหมคะ
ยินดีรับฟังทุกประการค่ะ
คิดว่า ท่านคงไม่เห็นต่าง
แล้วก็อีกข้อหนึ่งได้ตอบไปหรือยังนะทำงานยินดี
เปล่า
<laughs> ยินดีทำงานฟรี
อะไร
เป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ปกติทำกับแม่หมอตลอดค่ะ
โอ้สาธุค่ะ
เห็นแล้วนะคะเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นกับพี่ล่าค่ะเวลาส่วนมากจะเจอค่ะ
<laughs>
มีอาเท่ยกมือค่ะพี่ยุ้ยค่ะไม่ทราบว่ามีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมหรือเปล่าคะอาเท่เชิญค่ะ
เจริญธรรม กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและก็เจริญธรรมสำหรับทุกๆท่านนะครับก็ ต้องขอเข้ามาแสดงความยินดีกับ สมาชิกใหม่แล้วก็แสดงความยินดีกับล่านะที่จำนี้เป็นแม่หมอแล้วนะ เจริญธรรมครับ ถูกคนแล้วครบถูกคนแล้วครับ
ได้ตำแหน่งใหม่นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ ก็เป็นหมอแพทย์วิถีธรรมนี่แหละค่ะไม่ได้เป็น หมออะไรทั้งนั้นนะแต่เป็นมาทำความดีพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เป็นหมอดูแลตัวเองใช่ไหมคะพี่ยุ้ย
ค่ะใช่ใช่เออมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ
ค่ะทุกท่านสามารถเป็นหมอได้เนาะ
เพราะว่าถ้า ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้เนาะ ใครก็พากันไปตายได้เห็นตัวอย่างนะคะว่าเราทำตัวอย่างที่ตนก่อนแล้วเราก็จะช่วย
เรื่องนี้ชัดเจนเลยค่ะ
ต่อ ใช่
เรื่องนี้ชัดเจนนะคะ ยิ่งยุคโควิดแบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ผู้ป่วยล้นมือลง ล้นมือคุณหมอน่ะ คุณหมอเองก็หนักอะไรเงี้ย ผู้ป่วยเองก็หนัก เข้าไม่ถึงมือคุณหมอก็มีอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นภาพเป็นคำตอบที่ชัดเจนและคำอาจารย์นะคะ ว่าถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้พี่ยุ้ยได้พูดมาค่ะ ก็ทั้งผู้ ทั้งผู้ป่วยเนาะ แล้วก็คุณหมออะค่ะ จะหนักนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลำดับต่อไปเลยไหมคะ
อ่าก็ถึงเวลาสมควรนะว่าถ้าไม่มีท่านใดจะถามเพิ่มหรือมีความคิดเห็นต่างค้านแย้งนะคะก็
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครค้านแย้งช่วยยกมือด้วยค่ะ
ไม่มีนะคะ
ก็มี ค่ะก็ยินดีต้อนรับค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
กราบนโมค่ะ
สาธุ
ยินดีต้อนรับนะคะ น้องพรหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นน้องหรือเป็นพี่นะคะ ขออนุญาต นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้มีคุณ พันทิพย์นะคะ ยกมือค่ะ พี่ยุ้ยค่ะ แล้วก็